สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนิตยาชาแนลจะพามาชม บรรยากาศร้านชมวิวกรอบรูปนะคะ
ชอบอยู่
นี่ค่ะมีรูปมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางนี้นะคะ ผ้ากำมะหยี่นะคะ ราคาก็ประมาณ 1,000 กว่านะคะ สวยมากเลยค่ะ มีรูปให้เลือกมากมายเลยค่ะ
แต่ก่อนมีแต่เอาเดี๋ยวเก็บ
เจ้าของร้านยังใจดีด้วยนะคะ
เวลาเนี่ย
วันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากร้านชมวิวนะคะบริจาคเครื่องสอยดาวนะคะ
ที่ร้านที่ร้าน ที่ร้าน อุ่นลุงดีนะน้องแท้กันไม่ได้เราเนาะ
มาดูกันค่ะ
อุ่นเราได้นะ ไอเกียร์เราได้ใช่ไหมครับเวลา
ไปเลย
เวลาที่ว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านคะมีอะไรจะแนะนำลูกค้าไหมคะ
เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่ครับเจ้าของร้านนั่งอยู่นี่
เนาะอันนี้ผู้ใหญ่ค่ะ
ผู้ใดล่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใดล่ะเฮาอะนะพอเข้าไป ขอของเสร็จแล้ว
โอ้โหแล้วอ้าวพูดดีใจก็ดีแล้วเนาะ
ว่าคันได้กันแห่งดีตัว
เอาพระวะ เออเมียอยู่นะ
เฮ็ดซอยดาบมันได้สิบริจาคมันอยู่บ่สิ
อ๋อ เจ้าของร้านกำลังเลือกรูปอยู่นะคะ เลือกรูปที่จะมาบริจาคสอยดาวให้กับ งานกฐินเรานะคะ วันที่ 7 ที่ 8 กฐินสามัคคีนะคะ เชิญนะคะ เชิญทุกคนนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
วันนี้เจ้าของร้านครับเป็นเพื่อนผมเองเพื่อนผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่รู้จักหมดทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับรู้จักหมด
อันนี้ก็จะอันนี้ก็เป็นตะแพง
เพื่อน อนุเคราะห์กรอบรูปครับกรอบรูปสวยร่วมบริจาคสอยดาว
โชว์หน่อยค่ะเอามาโชว์หน่อยค่ะผู้ใหญ่โชว์หน่อย
โชคลาภ
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
รวยรวยโอ้อันนี้
รูปไหนผู้ใหญ่ชอบอะรูป
2,000
ผมว่าเป็นรูปเรือครับรูปเรือ
ไหนรูปไหน
โอ้อันนี้สวยเนาะนี่เนาะ
รูปเรือ
แกะสลักเลยเนี่ยนี่ไหม
ไว้ดู
นี่ค่ะ
ที่สี่วันรูปนี้
โอ้
แกะสลัก
สวยมากเลยค่ะ
ครับรูป
เรือสำเภา
รูปไหนคะ
สวยนี่ก็สวยครับรูปปลานี่ก็สวย
รูปปลา
ป่า
เป็นรูปที่สวยครับ
โอ้สวยสวยค่ะสวย
ขอให้เพื่อนร่ำรวยเงินทอง นะครับ บุญกุศลที่ทำครั้งนี้ เข้าใจไหมครับเพื่อน
ร่ำรวยร่ำรวย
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 ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สุดยอดค่ะ สุดยอด
สวยครับสวยสวยจริงๆเลย
สวยค่ะ สวย
2 3 4 5
เจ้าของร้านนะคะ ร้านชมวิวกรอบรูป
พิกัดอยู่ที่ไหนครับพิกัดบอกพิกัดด้วย
พิกัดร้าน พิกัดร้านบอกหน่อยนะคะ
เลยบ้านม่วงครับในเขตเลยบ้านม่วง
บ้านม่วง เขตว่า
เยื้องๆวัดศรีสะอาดครับ
เส้นทางกุลคำบ้านม่วง
ใครจะใช้บริการเรียนเชิญนะครับ
กุลคำมันม่วงเส้นทางนะ
ใครจะได้ของขวัญ
ค่ะเชิญได้นะคะค่ะ
งานเกษียณและงาน ขึ้นบ้านใหม่นะครับเชิญได้ครับ
ให้ผู้ใหญ่ค่ะให้ผู้ใหญ่โปรโมทร้านให้
ชมวิวกรอบรูปครับ
ไหนว่าเป็นร้านเพื่อนนะคะเอาเลยค่ะ
ครับเป็นร้านเพื่อนผมเองครับ
อืม
ขอเชิญชวนนะครับใครได้ของขวัญงานปีใหม่งานวันเกิดงานเกษียณ
เป็นการเป็นงานหยังก็ได้
ครับชมวิวกรอบรูปครับ
เฮ็ดกรอบรูป
ราคาเป็นกันเอง
งานสีดำก็ได้ งานสีดำก็เฮ็ดรูปเฮ็ดหยัง
ถ้า ไอ้หนุ่มๆมาเจ้าของร้านสาวสวยลดให้พิเศษเลยครับ
<laughs> สุดยอดแล้วค่ะ
ยังไงก็มาอุดหนุนเพื่อนเพื่อนผู้ใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมรูปทางนี้นะคะ ชม รูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะเนี่ย อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ภาพรวม ที่ต้องตาม
ทางนี้ก็มีนะคะ
ถ้าแต่แรกเสียเข้าไปให้เสียกำลังคุยกันกำลังเลิกก็ กำลังเลิกก็
มาซื้อของวันนี้มาซื้อของไอ้ กองใน
ตอนแรกเขากำลังเนี่ย
กองกระดิ่งนั้น
เดี๋ยวสั่ง
ยังไม่ได้เข้ามากันได้อยู่
สั่งกันเลยว่า กินแล้วค่ะ
นี้ดีกว่าค่ะ ที่ชอบมุมนี้มากเลย รูปเหมือนนะคะ
มี
สวยงามมากเลยค่ะ
เราใส่ขาดเลย
เนี่ยไม่ได้
นี่นะ
อ่า
มึงถอดมามึงก็ปิดตัวที่มันนั่นนะพูดตัวที่นั่นมันที่ออกของเรา
หนูกัดแล้วมันบ่ใส่อะนะ
มันก็ออก มันก็ออกไปไหน
มันว่างสายไฟขึ้นแต่จะฟ้าเลย
สามล้านรูป เลือกชมได้เลยนะคะใครสนใจรูปไหน ติดต่อได้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านช่องนิตยาชาแนลก็ได้นะคะ รูปนี้สวยค่ะ รูปปู่ พระอาจารย์มั่นภูริพันโต วัดป่า
ประมาณ
สุทธาวาสสกลนคร
ประมาณ พรสั่งมา100 กว่า
ตัวนี้คนผมฟังนะครับมาลงเอาเลย
นี่ค่ะทางนี้เป็นไงบ้าง
มันเป็นไรขายไปเลยไม่
ซื้ออย่าง
คะ
ความจริง
เข้าไปซื้ออย่าง
ซื้อของใส่กองบุญให้ซื้อกองบุญ
สวยมากเลยค่ะ
อุ้ยเป็นว่าตั้งเป็นบอก ไอ้ศิลาตอนแรกมันบัตรที่สองอันนะวัน
ราคามีทุกรูปแบบนะคะ
ที่มาส่งเลย
อันนี้ประมาณ 3,000
ที่มาส่งซองอยู่
เออนี่เดี๋ยวเอาไปก็เพื่อจะเป็น
กว่า ลดได้นะคะ
มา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  ของเขาซื้อที่สองวันเขาเลย
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
เออมัน
รูปปลา
อันนี้ก็มีบัตรนึงอันนี้ก็ซื้อน้ำยาอุ๋ย
โอ้มั่งมีสีสุข
ว่าเพื่อนเหลือเขาตามรถตามไฟกันนั่นแหละ
ทางนี้
ซื้อน้ำยาอุ๋ยพอดีแล้วเอามามันก็เบิดว่าพอดีซื้อช่วยไป
รูปม้า เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวย
จดรายการให้ผมด้วยจะได้ ตีกรอบเรียงรูป
พอดีแหละค่ะ สิฝากอันนั้นบ่ได้มามื้อ
จดรายการให้เพื่อนด้วย
ยอดค่ะสุดยอด
ซื้อกรอบ
กรอบรูป เดี๋ยวที่หมายเลขเราเนาะ
จ้าตีมาเลยเหรอ
ชมวิวกรอบรูปเลยเนาะร้านชมวิวกรอบรูปเลย เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเป็นชื่อรวมเลย
นี่ค่ะ รูปก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ สวย
นี่อะไรวะใหญ่เป็นงานอะไรเบอร์
นี่ด้วยค่ะ อันนี้ก็สวย สวยมากๆเลยค่ะ
ห้อง8 นาทีแล้วบนิตยาเลย
ยังค่ะ
เอาตัวไทยมาแก้ที่อยู่มันยังไงล่ะ
เออ
ค่ะ ยังค่ะ
เอาเขามาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ถ้า YouTube น่ะ8 นาที
ไม่ค่ะ
เธอมาตัดต่อ
เขาถ่ายไปนะ8 นาทีบ่ได้ตัดต่ออันนี้นะถ้าเขาเอาครบ8 นาทีเขาก็ลงไปเลย
บางทีก็4 นาทีก็มีเดี๋ยวเขาเบิ่ง4 นาทีเขาก็ลงเลย
เออ แต่กำหนดมันน่ะ8 นาที
โอ้แต่เขาลงไปเรียน9 นาทีเดี๋ยวเขาลงไปเรียน
สวยค่ะ สวยมาก
ยอดขึ้นมาที่127คนแล้วนี่128กับเซวิสนะ
สวยค่ะ
129กับเพื่อนแต่งกับติดตามเพื่อนด้วยนะ
อะไรนะ
YouTube อ่ะ เข้าใจไหม
อันนี้มังกรนะคะ
ก็ไปติดตามเฉยๆไม่ได้ให้ดู
มังกร ข้างบน ข้างบนก็มีค่ะ ข้างบนก็มี
น่าจะรู้จักอีกเหรอร้านกรอบมันแต่ร้านเอาเลยข้างนี้อีกข้างล่างอีก
นี่ค่ะ เจ้าของร้านมอบของให้ สอยดาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
งานอะไรครับงานอะไร
บนกฐิน
งานกฐินนะคะ
วันที่เท่าไหร่
งานกฐินวันที่7นะคะ 7-8 สรศรีหมู่8นะคะ
มีสอยดาว
ค่ะ มีสอยดาวด้วยนะคะ ขอเชิญร่วม ทำบุญด้วยกันนะคะ
ขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยครับ
ค่ะ
ขอบ